ส่วนแกนนำนปชนะคะก็สนับสนุนการเจรจายุติความขัดแย้งค่ะแต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่ฝ่ายประชาธิปไตยรับได้พร้อมชื่นชมนายกรัฐมนตรีที่ประกาศตัวเองยอมตายเพื่อปกป้องประชาธิปไตยยืนยันค่ะว่าการใช้ธงแดงนั้นไม่ใช่การส่งสัญญาณแบ่งแยกประเทศ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ชื่นชมนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ประกาศขอตายในสนามประชาธิปไตยเยี่ยงทหารตายในสนามรบ โดยประชาชนผู้รักประชาธิปไตยก็จะยอมตายเพื่อรักษาประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน ส่วนกรณีที่ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวหานปชใช้ธงแดงเพื่อหวังแยกประเทศนั้น ยืนยันว่าคนเสื้อแดงใช้ธงแดงไม่ใช่เพื่อประกาศตัวว่าต้องการแบ่งแยกประเทศ แต่คนที่ควรถูกประณามก็คือม็อบประชาธิปัตย์ที่ยึดเอาธงชาติมาเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้ทางการเมือง และต้องเรียกร้องให้ผู้บัญชาการทหารบกปกป้องสุจริตชนเรียกทหารนอกแถวที่ดูแลนายสุเทพออกมาจากม็อบให้หมด แกนนำนปชยังย้ำว่ารัฐบาลไม่จำเป็นต้องตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นเพราะนายสุเทพไม่มีสิทธิ์ไล่ใครออกนอกประเทศแต่คนที่ถูกไล่คือคนที่ถูกคนที่ควรถูกไล่ก็คือคนที่ถูกดำเนินคดีข้อหาเป็นกบฏ ซึ่งคนเสื้อแดงจะไม่ยอมให้เกิดสุญญากาศในประเทศไทยและไม่ยอมรับกับการมีนายกรัฐมนตรีคนกลางซึ่งหากจะได้คนกลางแท้จริงก็จะต้องผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น
ขอตายในสนามประชาธิปไตย เยี่ยงทหารตายในสนามรบ คำพูดเพียงแค่สองประโยคนี้ นายกรัฐมนตรี ต้องรับรู้ไว้ได้ว่า เท่ากับเป็นการปลุกปลอบหัวใจของพี่น้องประชาชน ผู้รักประชาธิปไตยให้เขายืนหยัดต่อสู้ตายเป็นตายเช่นเดียวกัน ว่าถ้าบ้านเมืองนี้ มีคนจำเป็นจะต้องออกไป ไม่ใช่พวกผม มันต้องเป็นพวกที่ถูกดำเนินคดีฐานก่อกบฏในราชอาณาจักรอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่คนเสื้อแดงเขาใช้สัญลักษณ์สีแดง และธงแดงนั้น ไม่ใช่เขาต้องการจะประกาศตั้งประเทศที่ต้องใช้ธงแดง แต่คนเสื้อแดงเขาก็รู้ว่า ธงชาติมันเป็นเรื่องของคนไทย หกสิบสี่ ล้านคน แต่สุเทพเทือกสุบรรณและพวกไปยึดธงชาติและแสดงความเป็นเจ้าของของกปปสผมว่านี่แหละครับเป็นเรื่องที่ควรประณามมากที่สุด
นายจตุพรยังเชิญชวนคนเสื้อแดงร่วมซักซ้อมการขับเคลื่อนต่อต้านกบฏสุเทพในช่วงสุดสัปดาห์นี้เพื่อให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ทนไม่ได้กับพฤติกรรมของนายสุเทพจึงขอให้คนเสื้อแดงอย่าเสียสมาธิตั้งหลักให้มั่นในการต่อสู้เพราะหากเสียสมาธิอาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองและการสิ้นชาติได้ ด้านนายณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำนปชชี้ว่าการเปิดการเจรจาไม่ใช่เรื่องเสียหายถือเป็นเครื่องมือที่จะหยุดยั้งการเกิดสงครามได้แต่การเจรจาต้องเป็นรูปแบบที่ฝ่ายประชาธิปไตยรับได้ พร้อมกันนี้ยังขอชื่นชมนายกรัฐมนตรีที่ประกาศพร้อมตายในสนามรบ พร้อมตายในสนามประชาธิปไตยเยี่ยงทหารในสนามรบซึ่งเป็นการยืนหยัดตัวเองปักธงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ปัญหาก็คือว่านายกคนกลางนะไม่มีให้แล้วครับมันขัดกับหลักการประชาธิปไตยเอาคางคกคนกลางชื่อสุเทพเทือกสุบรรณไปก่อนก็แล้วกัน ท่านที่เคารพ เวลาขึ้นเวทีขณะนี้ อย่างที่ผมเรียนนะครับสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย วันๆเนี่ยก็ยากที่จะหาประเด็นไหนมาอธิบาย ยากที่จะเอาประเด็นไหนมาขยาย ก็เลยใช้ลูกเล่นใช้เทคนิค หาเรื่องท้าเจรจากับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อที่จะให้ประเด็นนี้ต่อความยาวสาวความยืดถ้าหากจะมีการเจรจากันระหว่างสองฝ่าย ด้วยวิธีการใดช่องทางใด ภายใต้หลักการที่ฝ่ายประชาธิปไตยรับได้ ผมก็ถือว่าการเจรจาไม่ใช่เรื่องเสียหาย การเจรจาเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะหยุดยั้งสงครามในทุกสังคม บ้านเมืองนี้เราก็ไม่ได้ต้องการให้มีสงครามแต่อย่างใดต่อไปได้
นายณัฐวุฒิยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลกรณีสำนักงานปปช.เปิดรับข้าราชการเป็นการลับโดยไม่ลงในไม่ลงประกาศในพระราชกฤษฎีกานุเบกษาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้บุคคลใกล้ชิดซึ่งส่วนตัวพร้อมให้ข้อมูลดังกล่าวต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง